ครับสวัสดีครับคุณปรเมศครับ
ครับโครงการบ้านล้านหลังที่ธอส.เป็น แม่งานในครั้งนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เราทำไปกี่เฟสแล้วครับท่านครับ
เราทำไปแล้วตอนนี้นะครับ2เฟสนะครับวงเงินรวม
ครับ
40,000 กว่าล้านครับซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนก็ได้ยื่นเข้าสินเชื่อเข้ามาใช้เต็มวงเงินแล้วแล้วก็ธนาคารได้เสนอทางรัฐบาลนะครับตอนนี้อยู่ในการระหว่างการนำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับจะขยายอีกเป็นเฟส3วงเงินอีก 20,000 ล้านครับ
ครับที่ผ่านมา 40,000 ล้านเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของจำนวนหน่วยของที่อยู่อาศัยหรือจำนวนบุคคลที่เข้ามากู้แล้วก็อนุมัติไปแล้วเนี่ยเราอนุมัติไปเท่าไหร่ยังไงครับท่านครับ
เราอนุมัติทำให้คนมีบ้านในโครงการนี้ไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 53,000 ครอบครัวครับ
ครับ ฮะแล้วหลักเกณฑ์หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆของคนที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินแล้วก็พอได้ยินแล้วก็สนใจเนี่ยนะฮะหลักเกณฑ์หลักการมันมียังไงบ้างครับ
ครับหลักใหญ่ๆนะครับก็คือการ ได้รัฐบาลช่วยเหลือดอกเบี้ยนะครับในการที่จะทำให้ดอกเบี้ยต่ำซึ่งโครงการที่ผ่านมาเนี่ยเราตรึงอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ 1.99% ไว้ 4 ปีแรก
ครับ
นะครับแล้วสำหรับการมีที่อยู่อาศัยนะครับในระดับราคาไม่เกิน 1.5 ล้านบาทซึ่งที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองได้หมดเนี่ยเราดูที่ราคาซื้อขายเป็นหลักว่าไม่เกิน
ครับ
1.5 ล้าน นะครับเพื่อที่จะมุ่งช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเพิ่งจะเริ่มสร้างครอบครัวเป็นหลักนะครับ
ฮะ ฮะ แล้วระยะเวลาผ่อนชำระนี่ ได้นานขนาดไหนครับธนาคารจะช่วย
ระยะ ครับระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยธนาคารให้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 40 ปีนะครับซึ่งคำว่าไม่เกิน
ฮะ
40 ปีเนี่ยก็อยู่ที่ว่าอายุผู้กู้นะครับบวกรวมกับอายุสัญญากู้เนี่ยรวมกันไม่เกิน
อืม
70
ฮะ
นะครับซึ่งก็ทำให้ด้วยระยะเวลากู้ที่ยาวขึ้นเนี่ยมันก็สามารถทำให้หนึ่งเนี่ยเงินงวดต่ำลงอีกนะครับแล้ว
ฮะ
ก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะท่านมีบ้านเป็นของตนเองได้ทันทีณวันณขณะกู้เลยเพราะว่า ด้วยเงินงวดที่ต่ำเนี่ยมันสามารถที่รายได้ไม่ต้องสูงมากเหมือนเกณฑ์ปกติเนี่ยก็สามารถได้วงเงินสินเชื่อไปซื้อที่อยู่อาศัยในระดับราคาไม่เกิน
ฮะ
1.5 ล้าน
คือถ้าไม่มีโครงการนี้เนี่ยไอ้เงื่อนไขต่างๆพวกนี้เนี่ยเราเดินไปกู้ธนาคารปกติเนี่ยไม่มีทางได้เลยใช่ไหมครับท่าน
สองอย่างนะครับไปกู้ธนาคารปกติเนี่ยท่านจะไม่ได้ดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้แล้วความสามารถหรือว่ารายได้ของท่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้วงเงินสินเชื่อในการที่จะไปซื้อ
อืม ครับ
นะครับโครงการนี้รัฐบาลดูแล2อย่างเลยหนึ่งก็คือว่าช่วยเหลือเรื่องดอกเบี้ยทำให้4ปีแรกเนี่ยอัตรา ดอกเบี้ยเนี่ยคงที่นะครับคงที่เป็นตัวเลขด้วยที่ 1.99 เนี่ย4ปี
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นถึงจะลอยตัวนะครับแต่ว่าภายใต้4ปีเนี่ยเราคงอัตราการผ่อนชำระแบบเดิมไว้ถึง7ปีนั่นหมายความว่าเรารู้ภาระในอนาคตไปถึง7ปีว่าต่อให้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็ไม่ปรับเงินงวด
ฮะ
นะครับและอันที่สองนี่คือว่าในเรื่องของเกณฑ์ผ่อนปลนนะครับอาคารสงเคราะห์เราก็ผ่อนปลนเกณฑ์ต่างๆนะครับในเรื่องของการคำนวณวงเงินสินเชื่อหรือว่าตัว debt service ratio นะครับรวมถึงฟรีค่าธรรมเนียมให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ 0.1% ของวงเงินกู้ฟรีค่าธรรมเนียมประเมินราคาหลักประกันค่าธรรมเนียมเรื่องของสิทธินิติกรรมแล้วก็จดทะเบียนนิติกรรมจำนอง 1% ของวงเงินจำนองนะครับอันนี้คืออาคารสงเคราะห์เข้าไปช่วยอีกว่าค่าใช้จ่ายในการที่จะมีบ้านเนี่ยก็เรียนได้ว่าฟรีเกือบหมดนะครับ
ฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับการมีบ้าน
ครับ ทีนี้เฟส 3เนี่ยนะครับก็รอหมายถึงว่าทำรายละเอียดเสนอครม รอครมอนุมัติอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รอตอนนี้รอทางกระทรวงการคลังที่จะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีครับ
เงื่อนไขต่างๆนี่เหมือนเดิมหรือมีอะไรแตกต่างไปจากทั้งสองเฟสที่ผ่านมาครับท่านครับ
ตัวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องสะท้อน อัตราดอกเบี้ยภาวะในตลาดปัจจุบันซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอมติครม.นิดนึงนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่เข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่
ครับหมายถึงว่าก็ต้องดูสถานการณ์ที่เป็นจริงณขณะ นี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในวันที่เราทำอัตราดอกเบี้ย
ฮะ
1.99 ในวันนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยยังประเทศยังอยู่ในภาวะต่ำนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการเมื่อ3ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้พออัตราดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ต้องปรับให้สะท้อนภาวะดอกเบี้ยในตลาดแต่ก็ยังเรียนว่ายังต่ำที่สุดในตลาดของดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนะครับ
อืมอืม ครับ ถูกถูกมากๆเลยเนี่ยนะครับหายากโอกาสแบบนี้นะครับ
ครับ